มาหาเห็ดแถวบ้านจ้ะพี่น้อง อากาศดีดี อันนี้ก็จะเป็นป่า ลิงงอนจ้ะนี่ แต่ว่าตอนนี้เขาเขาจะเริ่มเขาจะเริ่มร่วงแล้ว นี่จ้ะ ก็สิมี มีเป็นบางส่วนนะจ๊ะเนาะ ต้นหนึ่งต้นหนึ่งค่ะถ้าเกิดว่า แต่ว่าตอนนี้เขาร่วงเบิดแล้วพี่น้อง นี่เขาร่วง ป้าบุรีป้าป้าบูแบ ผสมผสานกันเนาะ ช่วงนี้ก็จะเป็นย่ามเห็ดดำพี่น้อง อืม อันนี้ก็ พอได้กินอยู่เด่นพี่น้องเอามือเด็ดเอาสิกะ นี่ กินสดๆเลยนะจ๊ะ ตอนนี้ก็จะนี่แม่นเบิดแล้ว ปลาเขาเนาะพี่น้อง ปลาบูบรีปลาบูเบเอ้ย ปลาอันลิงงอนเนาะจ้ะเนาะ มาหาเห็ด เศร้าไม่แห้งพี่น้อง ใบไม้ก็ก็เริ่มเหลืองแล้ว ล้มล้ม จักหน่อยก็จะร่วง ธรรมชาติก็สร้างสรรค์เนาะพี่น้องเนาะ อืม ป้างกลางบ้านแล้วพี่น้อง ต้นไม้เนี่ยก็ ตัด ตัดแต่ว่าบ่อัน บ่ บ่ตัดจะจำต่อนะพี่น้องเอาเรือไว้ <laughs> บ่เข้าใจคือกันว่าเอาเรือไว้ให้หยัง ถ้าว่าสิเฮ็ดฟืนก็บ่แม่น กินไปนำเด้นี่ อากาศดีดี ฝนตกหน่อยๆ ปะจ้ะ ไปหาเห็ดต่อ ก็มีอยู่ล่ะเห็ดแต่ว่าก็จะเป็นอันมะยอมมะแยมเนาะพี่น้องเนาะ แถวนี้ยังบ่ทันเคยเห็น อันนี้ก็ ป่าบลูเบอร์รี่จ้ะนี่ แต่ว่าเขาโลนเบิดแล้วล่ะ เบิดยามเขาแล้ว ถ่ายบรรยากาศป่าบรรยากาศวันเสาร์เนาะพี่น้องเนาะ เออเห็นต้นหมอกต้นไม้ บางต้น บางต้นนี่ <laughs> ใบ ยอดไปใส่เหลือซ้ำนี่ <laughs> ไปจ้ะปะ โอเคอ้วน นี่จ้า มาจ้าต่อต่อ มาหาอัน มองเจ้าของเคยหานี่ละมันเคยเขาเคยขึ้นมองใดก็ขึ้นมองนั้นเนาะเฮ็ดก็ได้เนาะ นี่เด้อจ้า เดี๋ยว เบิ่งหมู่เก็บเห็ดแล้วก็ เจ้าของก็ อยากไปเก็บคือกันเด้ ก็พอได้อยู่เนาะพี่น้องนี่เด้ มันขั้นตะเล่นจ้ะนี่ ก็พอได้เนาะจ้ะเนาะ เก็บพ่อให้ พ่อได้สวงได้เดี๋ยวนี้ มันเป็นความสุข เป็นวันพักผ่อนเนาะพี่น้องเนาะนี่เด้ ดอกน้อยดอกอันนั้นก็ เก็บไว้มีมีดพร้อมเลยพี่น้อง <laughs> มีดนี่เสียหลายอันแล้ว ก็พอได้เก็บอยู่ล่ะ พอได้ม่วนอยู่ล่ะพี่น้องบ่ต้องไปม่วนไก่ดอก นี่ บ่ได้ใส่ถุงมือดอกจ้ะ มันบ่คัก <laughs> เก็บแล้วก็กองไว้พี่น้อง ล่มล่ม ใบไม้ก็เริ่มโลนแล้ว มองได้อีก ก็มีดอกหน่อยดอกไร ดอกน้อยก็เอาพอได้ป่นได้แจ่วไปสละพี่น้องนี่ บ่ได้อันขึ้นภูขึ้นภูขึ้นผาคืออัน คืออัน โมเพิ่นเนาะ บ่มีโมบ่หยังดอกคันอันคันมีหาบ่อยากไปผู้เดียวพี่น้อง คันสิไปนำโมโมก็ตื่นแต่เช้า บัดนี้เจ้าของเพิ่น บ้านก็อยู่ไกลนังสินะพี่น้อง หาอ้อมแอมเอาอยู่แถวนี่ล่ะพี่น้อง ก็พอได้ป่นได้แจ่วไปสละเนาะพอได้ม่วนอยู่ นี่ นี่เด้พี่น้อง บ่มีหลายก็มีพอได้เก็บอยู่จ้ะ เนาะ นี่เด้จ้า ก็ขึ้นเหลืองๆแบบนี้นะคะ เอาเลยนะคะ ถอนขึ้นแล้ว ค่อยสิตัดรากจ้ะโอ้อันนี้ก็สงสัยสิลังกำลังขึ้นบ่นี่ก็ ตัวมันอ้วนเลย นะจ๊ะเนาะ นี่เด้ <laughs> พอได้ม่วนอยู่จ้ะพี่น้อง นี่เด้พี่น้อง นี่เด้ ดอกใหญ่อยู่เด้ นี่ นี่เด้พี่น้อง ก็พอได้เก็บอยู่เด้นะพี่น้องนั่นเห็นบ่ นั่นจ้านั่นสิซูมเบิ่งใกล้ๆ อ้าวว่าสิซูม นั่นเด้พี่น้องนั่น ก็เจ้ากำลังผุดกำลังโผล่ นี่จ้านี่ นี่ก็แม่นจ้ะ นี่ นี่ไงคะ ก็ดอกใหญ่อยู่จ้ะนี่ ใบไม้มันก็อันกำลังโลนมันก็เป็นสีเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ก็เจ้าก็มักความซุ่มความเย็นเด้อัน เฮ็ดก็ได้ปิดไว้ เอาแล้วก็เดี๋ยวสิตัดรากเขาไว้ในป่านี่ล่ะจ้ะ นี่ ป้าปุ่มนั้นกำลังขึ้น เอาหมดเข้าไป งามบ่พี่น้องนี่ ว้า จุ่มนี่คือว่าสวยแท้ เนาะพี่น้องเนาะ